สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรีลาเลียงค่ะ เป็นครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ชื่อเล่นของครูนะคะก็คือคุณนุ่มนะคะ ซึ่งวันนี้คุณนุ่มจะมาสอนทักษะทางสังคม ซึ่งกิจกรรมที่คุณนุ่มจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการค้นหาสิ่งของในบ่อบอลค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของกิจกรรมเรานะคะ ก็คือ 1 เพื่อให้นักเรียนนะคะมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะคะกับผู้อื่นนะคะ 2 เพื่อให้นักเรียนสามารถเล่นกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม และ 3 เพื่อส่งเสริมทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ ต่อไปเรามาดู วัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการเล่นในครั้งนี้นะคะ วัสดุของเรานะคะก็จะมี ลูกบอลนะคะ ซึ่งผู้ปกครองสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ 2 ก็คือกล่องหรือลังนะคะ ถ้าที่บ้านของผู้ปกครองไม่มีลังแบบนี้ ก็ให้หาลังกระดาษหรือกล่องกระดาษเปล่าที่มีที่บ้านนะคะ วัสดุอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้คุณนุ่มเลือกใช้ตัวโมเดลรูปสัตว์นะคะ รูปสัตว์ต่างๆ ที่เด็กๆชอบ หรือถ้าผู้ปกครองไม่มีโมเดลรูปสัตว์พวกนี้สามารถใช้อุปกรณ์ที่มีที่บ้านได้ ก็เช่นของเล่นที่เด็กๆชอบ ช้อนแก้ว แก้วใบเล็กๆ พวกนี้นะคะ ที่ใช้ประกอบในการเล่นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณนุ่มก็จะมาสาธิตวิธีการเล่นนะคะ ของกิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งวันนี้คุณนุ่มก็มีคุณครูมาร่วมกิจกรรมอีก2คนนะคะ นี่ก็คือคุณครูติ๊กนะคะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนนี้คุณครูเล็กนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณนุ่มจะให้ คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณนุ่มจะเตรียมอุปกรณ์ คือเราจะใส่ ตัวโมเดลรูปสัตว์นะคะ ซ่อนลงไปในกล่องบอลนี้ ซึ่งเราจะใส่นะคะ ลงไปให้หมดนะคะ ให้ครบนะคะ คือเป็นการซ่อน โมเดลรูปสัตว์ต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณนุ่มจะให้ครูเล็กและครูติ๊กนะคะ เล่นค้นหาสิ่งของในบ่อบอลนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการเล่นนะคะ เราก็ควรจะให้เด็กๆค้นหาสิ่งของในบ่อบอลนะคะ เดี๋ยวนุ่มจะให้ครูติ๊กและครูเล็กนะคะ หาสัตว์ รูปสัตว์โมเดลค่ะ ให้เจอคนละหนึ่งตัวก่อน เดี๋ยวให้ครูเล็กครูติ๊กลองค้นหาดูนะคะว่ามีไหม อ้าวครูติ๊กเจอแล้วนะคะ
ได้เป็ด
เป็นรูปอะไรคะ
เป็ดค่ะ
เป็ดค่ะ เป็ดน้อยตัวสีเหลืองนะคะอ้าวครูเล็กเจอไหมคะ อ้าวครูเล็กเจอแล้วนะคะ เป็นรูปน้องหมีสีชมพูนะคะ หลังจากที่เราเจอแล้วเดี๋ยวเราจะหยิบใส่ตะกร้าไว้นะคะ ต่อไปคุณนุ่มจะให้ช่วยหาอีกคนละ2ตัวค่ะ ค้นเลยค่ะ เจอไหมเอ่ย อ้าวครูเล็กเจอแล้ว เจอ2ตัวเลยนะคะ มีรูปอะไรบ้างคะ
หมู
รูปหมูกับรู
วัว
ปวัวค่ะ เรามาดูฝั่งครูติ๊กเจออะไรคะ
รูปเป็ดสีเขียวค่ะ
เป็ดสีเขียวค่ะกับ
สิงโตค่ะ
สิงโตค่ะ นี่ก็คือการสาธิตการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเด็กๆค้นหาเจอนะคะ เรานะคะ ก็ได้เราต้องให้คำชมนะคะ ซึ่งคำชมเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะคะ และถ้าหากเด็กๆค้นหาสิ่งของไม่เจอนะคะ คุณครูผู้ปกครองนะคะ ต้องให้ คำปลอบใจ แบบลองใหม่อีกครั้งนะคะ ลองค้นหาอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูช่วยค้นนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะคะ แล้วสิ่งสำคัญนะคะก็คือผู้ปกครองอย่าลืมให้กำลังใจบุตรหลานทุกครั้งนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ซึ่งวันนี้ทักษะสังคม ของคุณนุ่มก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ซึ่งก็จะฝากให้ผู้ปกครองนะคะ กดติดตาม กิจกรรมดีๆของเราที่ทางหน้า Facebook YouTube สามารถกดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ